รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แห่งความดุเดือดจริงๆนะครับเพราะว่าคุณเอเจของเรานั้นเป็นแชมป์สามสิบหกสมัยไปแล้วเหลืออีกแค่สี่สมัยครับท่านผู้ชมเขาจะสามารถคว้าล้านที่สองไปจากดาวินชีได้
ค่ะ
แล้วถ้าทำได้หนทางของการเป็นแชมป์ของเขาก็ยังไม่จบก็ยังไปต่อได้อีก
ค่ะต้องบอกว่าแฟนๆคุณเอเจเยอะมากนะคะดิฉันก็อยากให้คุณทำให้ได้เช่นกันแต่หน้าที่ดิฉันต้องส่งคนที่เก่งกาจลงไปสู้กับคุณเหมือนกันคุณพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ถ้าคุณพร้อมแล้วเจอกับเขาคนต่อไปแรนดอมเลยค่ะหยุดอยู่ที่ข้างๆเชียร์นี่เอง
เบอร์สิบเอ็ด
นะคะ พี่ป้องค่ะเป็นไงคะได้เป็นคนต่อไปค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เห็นไหมใจนิ่งนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเดี๋ยวคอยดูบรรยากาศที่ตื่นเต้นดุดันสมาธิของพี่ป้องนี่แหละค่ะจะทำลายทุกอย่างสู้ๆนะคะพี่
ครับ
หมู่บ้านซิลคะปรบมือค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้องครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณป้องครับ
ช่วยงานที่บ้านนะครับ
ช่วยงานที่บ้านรู้สึกไงบ้างครับที่คุณเป็นความหวังคนต่อไป
<laughs>
อ๋อ
ลำดับที่สี่
<laughs> ก็แบกความหวังไว้พอสมควรเพราะว่าน้องเอเจอาจจะอาจจะเมื่อยแล้วก็ได้นะครับ
<laughs>
นี่เป็นไง
นี่อ่าคุณเอเจอาจจะเมื่อยแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโค่นแชมป์เนี่ยก็เป็นของคุณณบัดนี้เลย
นี่
ครับ
และอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณสามารถโค่นแชมป์ได้ห้าสมัยแรกรับไปเลยครับผม Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier ซึ่งรุ่นนี้บอกเลยนะครับ plus ไปด้วยการดีไซน์ใหม่ที่ฮะที่ดูหรูหรานะครับนอกจากนั้นก็ยัง plus ไปด้วยฟังก์ชันนะฮะสุดล้ำมากมายเลยทีเดียวและยังสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำสุด limited และก็ยัง plus ไปด้วยระบบฟอกฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า สามารถกำจัดไวรัสได้เหมาะมากนะครับสำหรับพวกเราในสถานการณ์ยุคนี้นะครับรอคุณอยู่เลยห้าสมัยเท่านั้นเองแต่ก่อนอื่น
พี่ป้องชอบ ชอบสีขาวหรือสีดำคะ
สีขาวครับ
นี่เลือกไว้ในใจเป็นการให้กำลังใจตัวเราพี่
<laughs> ครับผม
อ่า
เออนะคะพี่สี
เลือกไว้ก่อน
สีขาวนะ
ครับผม
ได้เลยค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ พร้อมไหมครับคุณเอเจ
พร้อมครับ
Davinci ใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับใครได้ไปขึ้นนำก่อน Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์ห้ากดแล้วค่ะคุณขิมค่ะ
เบอร์ห้ากดแล้วครับ คุณเอเจครับ
แง่มุม
แง่มุม ถูกต้องครับ ภาพแรกก็คือภาพของขิงแล้วเขาก็จะมีส่วนแง่งออกมาก็เลยไปวงไว้ที่แง่งของขิงนะครับแต่ภาพที่สองบอกไม่เอางองูก็เลยเหลือแต่แง่และภาพสุดท้ายภาพของกล่องลูกศรชี้ไปที่มุมของกล่องก็มุมแง่มุม หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ เดี๋ยวต้องได้ลงมาแน่ๆคุณอะไรนะฮะ
คุณขิมค่ะ
คุณขิมคุณขิม
ใช่ พอเมื่อกี้คุณเอเจตอบปุ๊บยิ้มยิ้มอ่อนเลย
<laughs> นะฮะ ยิ้มอ่อนเลย
ค่ะแต่อย่าเพิ่งอ่อนใจนะคะสู้ไว้ก่อนนะคะคุณขิมคะ
ใช่แล้วตอนนี้คุณเอเจนะครับขึ้นนำก่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับคุณป้องเหลืออยู่ แปดพัน ยังสามารถตีเสมอได้สบายๆครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมกันเป็น สี่พัน ตรงกลาง โอกาสตีเสมอของคุณป้องครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
ตกตะกอนครับ
ตกตะกอน ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของพระอาทิตย์ตกดินก็ตกภาพที่สองภาพของพระอาทิตย์หรือเรียกอย่างว่าตะวันแต่มาแค่ครึ่งแรกก็เหลือตะอย่างเดียวตกตะภาพที่สามกลอนแต่ไม่เอาลอลิง ตัดลิงออกไปนะฮะก็เหลือแต่กร ตกตะกอน หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ แชมป์เขาไม่ยอมจริงๆน้องเชียร์
โอ้โหไม่ยอมพี่ป้องคะแอร์สีขาวไหมคะพี่
ครับ
แอร์สีขาวนะคะ
ครับ
ท่องไว้นะคะพี่
สีดำก็ได้ครับ
สีดำสีดำตอนนี้สีอะไรก็ได้แล้ว
ขอให้
ไม่เป็นไรครับคุณป้องเพราะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ครบ
ดำก็ได้ด้วย
สองหมื่น เลย หนึ่งหมื่นสี่พัน อยู่ที่แชมป์คุณป้องเองก็ยังเหลือ หกพัน หกพัน ครับคุณป้องครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าดึงกลับมาได้นะครับจะขึ้นตามที่ แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ถ้าเกิด สี่พัน นี้คุณป้องไม่สามารถดึงกลับมาได้ จะเข้าสู่โซนอันตราย ทันที สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์เจ็ดค่ะทีมซิลค่ะ
เบอร์เจ็ดครับ
คุณทิวาค่ะเชิญเลยค่ะ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะคือภาพนะฮะลูกศรที่ชี้ไปที่น้ำตาน้ำตาของอะไรน้ำตาของลิงก็ใส่ลอลิงเข้าไปกลายเป็นน้ำตาลและภาพที่สองคือภาพของดอกปีบนะน้ำตาลปีบก็คงไม่ใช่แต่ถ้าเกิดใส่ไม้ตีเข้าไปล่ะ
โอ้โหไม้เลยไม้ตี
ไม้ตี นะตีถอดรหัสออกมาว่าเป็นไม้ตรีก็ใส่ไม้ตรีเข้าไปก็เป็น
ร้ายกาจ
ปี๊บทันทีน้ำตาลปี๊บรับไปเลยจ้า สองพัน
และยังไม่พอนี่เลยค่ะ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันก็เพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะรับไปเลยค่ะ
ตัวเลขกำลังสวยเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ สองหมื่น ครบแต่ในที่สุดอย่างที่บอก ก็ต้องมีหลุดไปบ้าง แต่ก็ยังเหลือถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เลยทีเดียว หนึ่งหมื่นสองพัน อยู่ที่คุณเอเจคุณป้อง สี่พัน ต้องสู้แบบอัตโนมัติคนละ สองพัน ตรงกลางครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ภาษิตเขาทรายเสาวลักษณ์
Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ภาษิตเขาทรายเสาวลักษณ์ ภาษิตเขาทรายเสาวลักษณ์ ภาษิตเขาทรายเสาวลักษณ์
คุณป้องครับ
ปลาแอม
ถูกต้องครับ
มาแล้วพี่ป้องมาแล้ว
ภาสิทธิ์ก็คุณไก่ภาสิทธิ์นะฮะเขาทรายก็มาจนได้วันนี้นะฮะพี่ระของเรานะฮะกอไก่กระก็เป็นกระและก็สวรักษ์พี่แอมสวรักษ์นั่นเองกระแอม
<laughs> ค่ะ วันนี้มาละ
หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น ครับ เอาล่ะทำได้แล้วนะครับห่างกันอยู่แค่ สี่พัน เท่านั้นเองและนี่เป็นโอกาสที่ผมเชื่อว่าคุณอาจจะตีเสมอกับแชมป์ก็ได้เพราะแชมป์สู้
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าเกิด คุณป้องดึง สี่พัน นี้ไปได้เสมอกันทันทีครับ ที่ แปดพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ
กดแรงมากค่ะคุณเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
สาม สอง
ถึงจนได้คุณตรีเชิญเลยค่ะ
จะเข้ครับ
จะเข้ ยังไม่ใช่นะครับ เพราะคำตอบที่ถูกต้องคือ ขี้เร
โอ
เพราะว่าภาพแรก้คือภาพของจระเข้
จระเข้ทำไมคะ
นะ เขากำลังหลีตาอยู่
จระเข้ร
จระเข้หลีตาอยู่แต่ว่าตัดจอจานกับคำว่าระออกไปก็จะระหายไปเหลือแต่เครี
ี
ขี้เร Davinci ขอคืน สี่พัน
แต่ดิฉันบอกก่อน ถ้าคุณจะกลับบ้านเพราะคำว่าแค่รีหรือขี้เรเนี่ย มันไม่ขี้เรเลยคุณ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณตรีค่ะโอกาสหน้าค่ะ
ขอบคุณครับ กลับมาที่คุณเอเจกับคุณป้องครับตอนนี้นะครับรวมทั้งสิ้นนะครับยังมี หนึ่งหมื่นสองพัน ที่สามารถเก็บไปได้จากรอบนี้นะครับ แปดพัน อยู่ที่แชมป์ สี่พัน อยู่ที่คุณป้องครับปล่อยหลุดไปครับสู้กันมาอีกคนละ สองพัน ตรงกลางครับ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รพีพัฒน์กลับด้านอเวจี รพีพัฒน์กลับด้านอเวจี
แชมป์ครับ
น้ำพริกนรกครับ
น้ำพริกนรก ถูกต้องครับ โอ้โห
เบอร์เจ็ดกดอีกแล้วค่ะ ไวด้วย
ระพีพัฒน์หรือคุณน้ำ
ค่ะ
กลับด้านอเวจีก็คือพลิกนรกนั่นเอง
ค่ะ <laughs>
นะฮะน้ำพริกนรกออกเสียงให้ถูกน้ำพริกนรกกลับมาเท่าทุนครับคุณเอเจที่ หนึ่งหมื่น ครับ คราวนี้เรามาดูคุณป้องดีกว่ากับ สองพัน ที่เขาเหลืออยู่คุณป้องครับจะเทหมดหน้าตักวัดเลยหรือว่าอยากจะแบ่งเล่นครับ
เอาพันหนึ่งก่อนแล้วกันครับ
มาครับรวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับถ้าคุณป้องดึงกลับไปได้นะครับจะกลับขึ้นตามที่ สามพัน ต่อ เก้าพัน แต่ถ้าเกิดปล่อยหลุดหรือว่าคุณ เอ เจ ได้ไปข้อหน้าโอกาสสุดท้ายครับ สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เอาคัตเตอร์ขีดปืนให้เป็นรอย
Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เอาคัตเตอร์ขีดปืนให้เป็นรอย เอาคัตเตอร์ขีดปืนให้เป็นรอย
เบอร์แปดค่ะ
เอาคัตเตอร์
คุณป้องครับ
กีดกันครับ
กีดกันถูกต้องครับ เอาคัตเตอร์ขีดปืนให้เป็นรอยนะฮะก็คือการกรีดนั่นเองปืน ก็คือกัน กรีดกันออกเสียงให้ถูก กีดกัน สามพัน ต่อ เก้าพัน ครับ
กีดกันให้ไม่ได้ไปสู่แชมป์นะคะเนี่ยทำแบบนี้
อ่า
สู้ตายมากพี่ป้องค่ะ
สู้ตายจริงๆเยี่ยมเลยครับผมคุณป้องเหลือ
ค่ะ
สามพัน ครับคุณเอเจคุณมีอยู่ เก้าพัน คุณจะสู้เท่าไหร่คุณอยากจะให้ไปต่ออีกกี่ข้อล่ะอยู่ที่คุณ
<laughs>
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สิบค่ะทีมซิลกดแล้วค่ะ
คุณเอเจครับ
บางนาตราดครับ
บางนา ตราดถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพการ์ตูนนะของเด็กที่นิ้วถูกบาดนะฮะก็บาดภาพที่สองนานามาครึ่งเดียวก็มาแต่นาเดียวนะฮะบาดนาภาพสุดท้ายเป็นตราประทับนั่นเองตรารูปงูก็ใส่งองูเข้าไปตรากลายเป็นตรางบาดนาตรางบางนาตราดรับอีก
ค่ะ
สี่พัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ ป้องครับ
ครับ
หนึ่งพัน สุดท้ายนี้มีความหมายมากๆหมดหน้าตักแต่ไม่หมดโอกาส
ครับ
นะครับดึงกลับมาได้เราก็ไปกันต่อครับมีอยู่แค่นั้นเองไม่มีอะไรยาก หมดหน้าตักคุณป้องครับ
สู้ค่ะคุณป้อง
เป็นโอกาสที่คุณป้องนะครับสามารถดึงกลับไปได้นะครับ สองพัน และไปกันต่อแต่สำหรับคุณ เอ เจ ครับ สองพัน นี้ ถ้าคุณปิดจ็อบได้คุณจะได้เป็นแชมป์สมัยที่สามสิบเจ็ดเก็บไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน เหนาะๆเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณป้องโอกาสปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สามสิบเจ็ด ของคุณ เอ เจ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ ที่พูดว่าเธอไม่สวยฉันแค่ล้อเล่น คุณป้องครับ
พริกหยวกครับ
พริกหยวกไปต่อครับถูกต้องครับ
โอ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้ค่ะ
ภาพแรกพริกเขาพูดว่าที่พูดว่าเธอไม่สวยฉันแค่ล้อเล่นคือพริกเนี่ย เขาหยอกแต่อยู่ดีอ้ออ่าง หมุนเปลี่ยนกลายเป็นวอแหวนซะงั้น จากพริกหยอกเลยกลายเป็นพริก หยวก สุดยอดครับคุณป้องครับ เสียดายมากๆหน้าคุณเอเจเมื่อกี้เสียดายจริงๆ
ใช่
เสียดายมากๆจริงๆ
แต่พี่ป้องคือเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะว่าแม้จะเป็น หนึ่งพัน สุดท้ายแต่คือสมาธิยังคงแน่นอะสู้เต็มที่มากคุณเอเจจริงๆเมื่อกี้ไวมากนะคะแต่พี่ป้องไวกว่าพี่เก่งมากเลยค่ะ
ใช่
แต่ข้อนี้สิจะยังไงต่อคะเนี่ย
นั่นสิจะยังไงต่อเพราะข้อนี้ก็ต้องทำให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถึงจะหลุดพ้น คุณเอเจครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
หมดหน้าตักคุณป้องครับ
อีกครั้งหนึ่ง
และถ้าเกิดคุณดึง สี่พัน ตรงกลางนี้กลับไปได้อย่างน้อยคุณป้องไปได้อีกสองข้ออย่างแน่นอน และในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสปิดจ็อบของคุณเอเจอีกครั้งเช่นเดียวกันและคว้าไปอีก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน จะทำได้หรือเปล่าเมื่อกี้เสียให้คุณป้องไปแล้วด้วย มาครับ สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณป้องอีกครั้ง Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ เอเจครับ
รดน้ำสัง
ปิดจ็อบครับ ภาพแรกภาพของคุณน้ำระพีพัฒน์นะฮะ ลูกศรชี้ไปที่หลังหลังใครหลังน้ำหลังน้ำซดหวนกลับลดน้ำสังออกเสียงให้ชัดรดน้ำสังปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สามสิบเจ็ดเงินรางวัลสะสมอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ และขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณป้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สรุปกันต่อครับตอนนี้นะครับคุณเอเจ เป็นแชมป์สามสิบเจ็ดสมัยแล้วเงินรางวัลสะสมรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับ เหลืออีกแค่สามสมัยเท่านั้นคุณเอเจจะทำสำเร็จหรือเปล่าพรุ่งนี้เราเจอกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย็นๆแบบนี้หิวกันหรือยังครับคุณผู้ชมจานโอชาวันนี้ขอพาทุกท่านนั้นลุยกันมาไกลถึงสมุทรปราการครับซึ่งแน่นอนอาหารอันลือชื่อก็คงจะไม่พ้นปลาสลิดบางบ่อนั่นเองครับแหมบอกเลยครับว่าวันนี้แฟนๆจานโอชาได้ลิ้มลองของเด็ดแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เรามีปลาสลิดบางบ่อแบบโบราณมานำเสนอครับซึ่งกรรมวิธีนั้นสุดพิถีพิถันกว่าปลาสลิดอื่นๆแน่นอนเพราะเรานั้นจะคัดเอาปลาสลิดที่ได้คุณภาพไม่ว่าจะเป็นขนาดและความแน่นของเนื้อนำเข้ามาสู่กระบวนการฝัดเกลือแบบสูตรบางบ่อโบราณแท้ๆเริ่มจากการที่เราต้องมีเกลือคุณภาพดีนะครับลงไปคลุกเคล้ากับตัวปลาสลิดเพื่อให้เกลือนั้นดึงน้ำคาวปลาออกจนหมดจากนั้นถึงนำไปหมักกับเกลือสูตรพิเศษอีกครั้งเพื่อเข้าไปทำให้รสชาติของเนื้อปลานั้นกลมกล่อมและอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแหมเนื้อปลาที่ได้นั้นก็จะมีความนุ่มไม่แฉะและก็ไม่มีกลิ่นตุปะปนอีกนั่นเองครับ โปรสำหรับท่านที่อยากซื้อสามแพ็ค หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมน้ำพริกปลาสลิดให้อีกสามกระปุกไปเลยครับบอกเลยครับว่าทั้งหมดนี้เราจะมีเพียงแค่ หนึ่งพัน ชุดเท่านั้น หากคุณผู้ชมนั้นเคยสังเกตปลาสลิดที่ขายอยู่ตามท้องตลาดแล้วก็จะสังเกตว่าปลาสลิดนั้นจะบวมสวยตัวอวบอิ่มซึ่งจริงๆแล้วเป็นปลาสลิดที่บวมน้ำนั่นเองครับเนื่องจากว่าใช้กรรมวิธีของการดองน้ำเกลือเนื้อปลานั้นอาจจะเปื่อยยุ่ยเวลาทอดครับแต่เมื่อวางขายก็จะรู้สึกว่าเนื้อบวมดูอวบอิ่มตัวใหญ่เหลือเกินครับแต่หารู้ไหมว่าน้ำหนักที่เพิ่มมานั้นก็คือการบวมน้ำของปลาสลิดนั่นเองแหละครับแหมรู้อย่างนี้แล้วใครที่ชื่นชอบการรับประทานปลาสลิดจานโอชานั้นขอเสิร์ฟให้ท่านถึงบ้านเลยครับกับปลาสลิดบางบ่อสูตรโบราณที่ได้นำก้างปลาออกให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะนำไปทอดกินเล่นกับข้าวสวยหรือว่าจะนำไปยำก็ได้รสชาติที่อร่อยอย่างแน่นอนครับกรอบนอกนุ่มในเนื้อไม่ยุ่ยและที่สำคัญทานคู่กับน้ำพริกปลาสลิดรับรองว่าโอ้โหตักข้าวเพิ่มเป็นจานที่สองอย่างแน่นอนครับและพิเศษสุดๆเลยครับวันนี้จานโอชานั้นขอนำปลาสลิดไร้ก้างมาขายคุณผู้ชมเพียงแพ็คละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นซึ่งจะมีเนื้อปลาสลิดชิ้นใหญ่ๆถึงแปดชิ้นด้วยกันและแน่นอนครับเรายังจะแถมน้ำพริกปลาสลิดให้คุณไปด้วยอีกหนึ่งกระปุกครับถือว่าคุ้มสุดๆเลยทีเดียวและสำหรับใครที่ต้องการชุดใหญ่เราก็จัดให้ครับกับแพ็คคูณสามเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นและเรายังแถมพริกปลาสลิดให้อีกสามกระปุกรับกันไปเลยเต็มๆบอกเลยว่าปลาสลิดเนื้อดีๆแบบนี้เราจะมีเพียงวันละ หนึ่งพัน ชุดเท่านั้นรีบสั่งกันเข้ามาที่ ไลน์ Official แอท จานโอชาช็อปหรือโทรมาตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับแล้วเราจะจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยครับรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ